เจ้าหัวขวนมาอยู่ ข้อยรอดตายแล้ว ข้อยรอดตายแล้ว <laughs> ข้อยรอดตายแล้วงานนี้ <laughs> ใช่คนเรามัก ไผมัก มักมันเนาะ พี่สุ ก็ได้ เอ้า พี่ก็บ่ได้ว่าหยังเดะล่ะน้องออย พี่ พี่ก็เว้าความจริงแหม เออ แม่นบ่ล่ะ เออ อยากร้องเพลงนั้นให้ฟังอีกเด้ นานเท่าไรก็จะรอเนี่ย อืม กับ กับปฏิเสธไม่ได้ ว่ารักเธอ ว่าซั้นว่า อุ๊ย จันเจ้า นั่นเห็นมา มาอีกแล้ว เอา เอาหลังคามาให้ โอ้ เอา เอาดอกไม้มาให้อีกแล้ว เห็นไหม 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 น้องนุชไปหรือยังเนี่ย น้องนุช ยังไง ยังไงก็ตามพี่เขาไปเด้อ เดี๋ยวสิได้ขึ้นสวรรค์เด้ สิบอกก่อนได้ขึ้นสวรรค์ลำไรได้ไวไวไวแท้ๆเด้ เออ เปิดประตูรอเลยครับ ว่าซั้นว่า นั่น เดี๋ยวจะเห็นสวรรค์ลำไรไวๆนะ น้องนุช เออ บ่ บันดามบ้านผู้ใดหลายๆนี่สิรู้นะ เพิ่น บางเที่ยเพิ่น เพิ่นสิไล่มาเติม เติม เติม เติมหลังคาให้ แล้วบ้าน ถ้าเปิด ถ้าเกิดว่า บ้านน้องช่างมาอีก อีกเนาะ ถ้าเจอกันแล้วพี่ก็จะบอกให้ อืม เพราะว่าทีมงานเจแปนก็เยอะ สุนิสาค่ะ อือฮึ ใช่ๆ ชื่อ ชื่อสุนิสา อัน อันน้องวิวี่ อ่า แก ไอ้ ชื่อเล่นแกชื่อนุชเนาะ น้องนุช อืม ชื่อ สงสัยอาจสิเป็นชื่อจริง ชื่อ ชื่อ อ่า แกเอาชื่อ ชื่อจริงอีหลีมา มาเฮ็ดชื่อช่อง คิดว่านะ สุนิสาสะใภ้ฝรั่งเศส มาจากประเทศเดียวกับคุณยายกลมนะคะ ขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ อ๋อ พี่นุชค่ะ อัน แต่ว่าไผเป็นเอื้อยเป็นน้องกันกะถามกันเอาเด้อ อันนี้เด้อ แต่พี่ก็สิบอกไปตามที่พี่พอรู้เนาะ อืม ใช่ค่ะ ชื่อจริง สุนิสา ชื่อเล่นนุชค่ะ อือฮึ จากพิสูจน์ลงแล้วมาต่อ ทางนี้ อิงแลนด์ เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วนะ น้องบัวพี่บอกแล้ว เออ พี่ประกาศให้อยู่ เพราะว่าถ้าพี่ ถ้าพี่ลง อ่า น้องบัวกำลังจะตั้งเวทีอยู่ ไป ไปที่บัวเพ็งเวอร์ชาแนลเลยนะคะ ไป ไปซอยกันเนาะค่ะเนาะ ไปซอย ไปซอยกัน ซอยดันดาก น้องบัวเรายังมัก อันเสียบดากอยู่เด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดมักเสียบดากคือน้องบัวก็ตามไปเลยได้นะคะ แต่ว่าบ้านนั้นมาดาม Sue DK ได้ทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังตะแคงข้าง รับได้หมดนะคะ ทุกบทบาทเบิดแล้วเบย โดยเฉพาะถ้าใครกินกาแฟแล้วอยากใส่นมนะคะ นมสดจากหนองโคเลยนะคะ <chuckles> แต่ก็สู้บักแตงโมเพ่งเวอร์บ่ได้คือเก่าล่ะวะไปเบิ่งเด้อ <chuckles> มีกรรมการมาแล้ว <chuckles> แม่นบ่น้องออย มีคนบอก อัน มีคนอันเป็นกรรมการบอกแล้วบ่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 สู้สู้บักแตงโมอิงแลนด์บ่ได้ว่าซั่นว่า มาดามนอร์เวย์รับได้ทุกอย่างว่าแล้วเว้ยแน่นอนอยู่แล้ว พี่เขาเจ้าตาโตมาทำอะไรพี่เขาฮะ <chuckles> น้องหนิงหัวเราะ <chuckles> สนุกสนุกตลกบ่อายบ่อายแหมบ่อายก็เลย มันก็เลย อั่น มันก็เลยตลกได้เนาะแน่ฮากอีกแล้วยายเจ้าฮากอิหยังมื้อนี้ข่อยอุตส่าห์ใส่ปิดนมแล้วเด้ยายนี่ แต่ว่าบ่มีเสื้อในซื่อๆเด้ยายนี่ เห็นบ่ปกติเอ่อปกติเขาบอกว่า ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหวเขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม อุ้ยมันเขย่าอยู่เด้อนี่เด้อพิจารณาเอาเด้อบัดที่นี่ของปลอมหรือของแท้บัดที่นี่ <chuckles> พี่ อาร์ แอล ให้ครบสี่บ้านนะคะ แต่เม้นไม่ได้ อืม เห็นไหม อืม ขอบใจน้องวิวีหลายๆเด้อที่มาแจกข้าวต้มขนม อันให้พี่น้องเฮามื้อนี้ก็ได้ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ